สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูป้าต่ายก็จะมานำเสนอการสอนซูโดกุสำหรับเด็ก ซึ่งเด็กที่ครูป้าต่ายเคยสอนนะคะ เด็กที่สุดก็จะอยู่ที่อายุหกขวบ เด็กที่สามารถแยกแยะตัวเลข สัญลักษณ์ได้แล้วอย่างเงี้ยคือสอนได้เลยนะคะ เราก็จะเริ่มสอนเด็กจากที่ง่ายๆก่อนนะคะ ครูต่ายเลือก ตารางสี่คูณสี่คลาสสิกนะคะ ในการสอนเด็กๆนั้นเราจะต้องบอกกติกาทุกอย่าง บอกเหตุผลบอกกติกานะคะ อย่างกติกาสำหรับการเล่นซูโดกุก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะเติมตัวเลข อันนี้ตารางสี่คูณสี่ใช่ไหมคะ เราจะเติมตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ในทุกคอลัมน์นี่นะคะ คอลัมน์ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ จะต้องมีตัวเลข หนึ่งถึงสี่ แล้วก็ทุกแถว แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ ก็จะต้องมีตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ทุกห้องนะคะ สังเกตว่าแต่ละห้องจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุกห้องก็จะต้องมีตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ทุกห้องนะคะ กติกาอธิบายให้ชัดเจนนะคะ ห้ามไม่ให้ตัวเลขซ้ำกันในแถว ในคอลัมน์ หรือว่าในห้องนะคะ นี่คือกติกาง่ายๆ เรามาลองเล่นกันดูนะคะ ตรงนี้นะคะ คอลัมน์นี้ เราสอนเด็กสามารถสอนแยกให้เขาดูในห้องก็ได้ หรือจะดูในคอลัมน์ก็ได้ หรือจะดูในแถวก็ได้ และในการเติมตัวเลขลงไปในระยะแรกๆ ระยะเริ่มต้นนะคะ เราจะต้องให้เด็กๆบอกเหตุผลในการเติมตัวเลขตัวนั้นลงไปในช่องนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่นเลขสองตรงนี้ เด็กต้องตอบได้ว่านะคะว่าทำไมถึงเติมเลขสองลงไป ก็ต้องตอบเราได้ว่าเพราะว่าคอลัมน์นี้มันยังขาดเลขสองกับเลขสามใช่ไหมคะ ถ้าเติมเลขสามลงไปตรงนี้ มันก็จะซ้ำกับสามตัวนี้ในแถว หรือว่าซ้ำกับสามตัวนี้ในห้อง แล้วแต่เขาจะตอบให้เขาเข้าใจนะคะว่ามันจะต้องมีครบตามกติกานะคะ อันดับถัดไป เรามาดูในแถวนะคะ สอนเขาได้นะคะ เมื่อให้เขาสังเกตเห็นแล้วว่า อ้าว ถ้าดูในแถวล่ะ ดูในแถวแล้วตรงนี้จะต้องเติมเลขอะไรลงไป แน่นอนต้องเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เหตุผลที่เขาจะตอบเราก็น่าจะตอบว่า เพราะว่า แถวนี้ต้องการเลขหนึ่งถึงสี่แล้วเลขที่ขาดหายไปมันคือเลขหนึ่งนะคะ อย่าลืมถามเหตุผลเขาด้วยนะคะ แล้วเรามาดูในห้องกันค่ะ ถ้าเติมแบบนี้แล้วเราจะสามารถดูในห้องได้ ดูในห้องนี้นะคะ ห้องนี้ อ่าเวลาแนะนำเด็กๆให้เขาหาจากที่ง่ายก่อนนะคะ ห้องนี้หนึ่ง สอง สี่เลขอะไรหายไปคะก่อนจะถึงเลขสี่เลขสาม อ่าเลขสาม แล้วทำไมต้องเติมเลขสามเหตุผล ที่เขาจะตอบก็น่าจะเป็นว่าห้องนี้ ต้องการเลข สามนะคะเหลือเลขสามเลขเดียวแล้วต้องการเลขสามแล้วก็เหลือที่เดียวที่ต้องเติมก็เติมตรงนี้ถ้าดูในแถวอีก ถัดมานะคะ ก็จะเห็นว่าแถวนี้ มีตัวเลขหายไปเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเลขที่เขาจะเติมและบอกเหตุผลเราได้คือเลข เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งเพราะว่าแถวนี้ต้องการเลขหนึ่งและเหลือที่เดียวที่จะเติมเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ คราวนี้ดูใน จะดูในห้องจะสอนเด็กโดยแนะนำว่าให้ดูในห้อง หรือจะแนะนำว่าให้ดูในคอลัมน์ก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะแล้วแต่นะคะ ก็จะเป็น ถ้าดูในห้องก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามเลขอะไรหายไปเอ่ยถามเด็กๆนะคะ เขาก็จะตอบเราได้ว่ามันคือเลขสี่ ใช่ไหมคะเพราะว่าตัวเลขที่ต้องการอีกเลขหนึ่งก็คือเลขสี่ สอนอีกได้นะคะดูในแถวสอนยังไงให้เด็กรู้สึกว่ามันง่ายนะคะ หนึ่งเลขอะไรหาย อ่าเลขสองนะคะ อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สอนเขาได้นะคะว่าให้ดูในห้อง ก็ได้ ดูใน คอลัมน์ก็ได้หรือจะดูในแถว ก็ได้ซึ่งมันก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะหนึ่ง สอง สามตัวเลขที่หายคือเลข สี่ใช่ไหมคะ และทุกครั้งที่สอนเด็กและเด็กทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมตรวจและก็ให้เขาฝึกตรวจด้วยตัวเองด้วยนะคะให้ตรงตามกติกา คอลัมน์ที่หนึ่งเห็นไหมคะ ต้องมีหนึ่งถึงสี่ใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีตัวไหนซ้ำนะคะคอลัมน์ที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่คอลัมน์ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็คเลยนะคะใหม่ๆหัดเลยนะคะตรวจในแถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ดูในห้องด้วยก็ได้เพื่อความสบายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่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  นะคะปัญหาของเด็กๆบางทีทำถูกในคอลัมน์แต่ไปซ้ำ ในห้องนะคะบางทีนะคะถูกในคอลัมน์ถูกหมดเลยแต่ไปซ้ำตรงที่ใดที่หนึ่งนะคะเราก็มีหน้าที่แนะนำเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย